สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ปักหลัก10ล่างค่ะ ให้เด่น0เด่น5เด่น8ค่ะ ต่อมาสิงห์นำโชคค่ะเลขวิ่งบนให้เด่น9เด่น2เด่น3เด่น5เด่น4ค่ะ ต่อมา @โตค่ะ2ตัวมี8 7 9 7 0 7 7 3 7 4 7 5 3ตัว6 9 7 6 0 7 6 8 7ค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดีค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขเจาะใจลุงหวังค่ะวิ่งเด่น5เด่น4 2ตัว5 3 5 4 5 7 5 8 4 3 4 7 4 8 4 9 3ตัว8 5 3ค่ะ ต่อมาโค้งสุดท้ายค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลข8ทิศค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า28ล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้เข้ามา11งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า82ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น9เด่น1เด่น0เด่น7 2ตัว9 6 9 3 9 4 9 8 1 6 1 3 1 4 1 8 0 6 0 3 0 4 0 8 7 6 7 3 7 4 7 8ค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้า28ล่างค่ะงวดนี้มี7 1 0 8 8 3 0 2 1 0 5 0 7 8 7 2 5 1 0 7 8 6 2 4 1 1 9 0 8 4 9 2ค่ะ ต่อมาแนวทาง3ตัวบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า8 6 7ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้วิ่งบนล่างให้เด่น7เด่น2 2ตัวบนล่าง7 2 7 3 7 5 7 1 7 8 7 9ค่ะ ต่อมาอภิริยะนวตีค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้า8 2ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา5งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า7ค่ะงวดนี้ให้เด่น2เด่น4เด่น6ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า2และ8ค่ะงวดนี้เด่น2เด่น4เด่น8เด่น5ค่ะ ต่อมาเหนือใหญ่ค่ะ2ตัวบนล่างมี90 93 92 98 03 04 48 49กัน95 97ค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า67บนค่ะงวดนี้มี90 91 92 93 94 30 31 32 33 34 40 41 42 43 44 50 51 52 53 54ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ